สวัสดีครับพี่น้องครับ ในเช้าวันนี้นะครับก็อยากจะได้เชิญชวนพี่น้องระลึกถึงความสัมพันธ์ในชีวิตของพวกเรานะครับ โดยเฉพาะยิ่งความสัมพันธ์ในครอบครัว และก็เน้นไปที่ความสัมพันธ์ของคนที่ แต่งงานแล้ว แต่อย่างไรก็ตามถ้าพี่น้องยังไม่แต่งงานก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตที่จะได้พบในอนาคต หรือว่าสามารถจะนำหลักการนี้นะครับไปให้คำแนะนำหรือว่านำเสนอให้เป็นแนวทางในการที่เขาจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้ในความสัมพันธ์ครอบครัวที่เขามีอยู่นะครับหัวข้อวันนี้ผมยังอยากตั้งชื่อว่าอยู่กันด้วยความเป็นมิตรนะครับครอบครัวที่มีความสุขเนี่ยต้องอยู่กันด้วยความเป็นมิตร เป็นมิตรหมายความว่าไม่ได้เป็นอริศัตรูต่อกันและกัน แต่มิตรที่ว่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่มอม้าสระอิต่อเต่ารอเรือที่ในภาษาไทยเท่านั้น ผมอยากจะชวนมานึกถึงคำว่าเป็นมิตรที่ว่าเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษด้วยคือ MIT นะครับมิตรที่ว่านี่มีมิตรอะไรบ้าง ประการที่ 1 การที่ครอบครัวเราจะมีความสุขได้เนี่ยเราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า submit โทษครับ <laughs> commit ก่อนแล้วนะครับมี commit หมายความว่า มีคำว่า commit เนี่ย ปกติแล้วเรามักจะใช้คำว่า commitment กันบ่อยๆใช่ไหมครับนะฮะ commitment เนี่ยก็คือ ถ้าเป็นคำนามถ้าเป็นคำกริยาเนี่ยก็ จะแปลว่า commit นะ commit เนี่ยมันแตกต่างจาก commitment เนี่ยมันแตกต่างจาก contract ตรงที่ว่า contract นี่แปลว่าสัญญาที่เขียนในเชิงกฎหมายเขาเรียก contract นะครับ contract เนี่ยหรือสัญญาตามกฎหมายเนี่ยมันเขียนขึ้นเพื่อที่จะ ปกป้องผลประโยชน์ของ ตัวเองใช่ไหมครับเราเขียนสัญญาขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้อง make sure หรือว่าเราต้องทำให้แน่ใจว่าผลประโยชน์ของเราเนี่ยมันได้รับการปกป้อง เวลาที่เราเขียน contract เราไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของฝ่ายตรงข้ามหรอกอันที่จริงยิ่งเสียยิ่งดีเราต้องการผลประโยชน์ของเราอันนี้เขาเรียกว่า contract แต่ว่าในชีวิตคู่เนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วย contract เราไม่ได้อยู่ด้วยการเขียนสัญญาว่าฉันได้อะไรคุณได้อะไร ในชีวิตคู่เนี่ยเราอยู่กันด้วย commitment หรือสิ่งที่เรียกว่าเป็นสัญญาใจนะครับสัญญาใจเนี่ย มันแตกต่างตรงที่ว่าสัญญาใจเนี่ยคือการที่เรา พยายามแสวงหาผลประโยชน์ของคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม commit เนี่ยคือเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจมีการที่ ไม่ต้องมาบังคับให้เราทำ contract เนี่ยมันจะมีการบังคับเกิดขึ้นมันจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นได้ในที่สุดถ้ามีคนหนึ่งคนใดเนี่ยไม่ทำตาม contract ที่เขียนขึ้นมาแต่ commitment เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมาทำโทษคุณหรอกแต่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่คุณเองตั้งใจจะทำและถ้าเกิดว่าคุณไม่รักษาสิ่งนั้นเนี่ยคุณก็รู้สึกผิดเอง แต่ว่ามันเป็นความสมัครใจที่เกิดขึ้นอันนั้นมันบริสุทธิ์กว่าเพราะมันเกิดจากความสมัครใจไม่ใช่เกิดจากการถูกบังคับโดยตัวบทกฎหมายหรือว่าตัวอักษรที่เขียนลงไปนะครับนะแน่นอนว่า มันก็มี contract อยู่บ้างในแง่ของถ้าเกิดว่าคุณไปจดทะเบียนสมรสนะครับที่ทำการอำเภอใช่ไหมครับหรือที่ทำการเขตเนี่ยมันก็มีการจดทะเบียนสมรสอันนี้เขาเรียก contract ในเชิงกฎหมายแล้วล่ะแต่ว่า contract มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้ามันไม่มี commitment ซะก่อนใช่ไหมมันก็ จดวันนี้ก็หย่าวันรุ่งขึ้นได้ อันที่จริงไม่ต้องรอวันรุ่งขึ้นหรอก จดเสร็จปั๊บหย่าได้ทันทีเลยด้วยซ้ำไป มันไม่มีความหมายอะไรหรอก ถ้ามันไม่มี commitment ในจิตใจ ในด้านกลับกันถ้าเกิดว่าเรามี commitment ก่อนเนี่ยไม่ต้องมี contract ยังอยู่ด้วยกันได้ อันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทำในสิ่งที่มันฉีกแนวหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ผมกำลังพูดถึงต่อให้นะดังนั้นคำว่าต่อให้เนี่ยหมายความว่า commitment ที่มีเนี่ยมันย่อมสำคัญกว่า contract ต่อให้มี contract สักกี่ฉบับเนี่ยถ้าไม่มี commitment เนี่ยมันก็พร้อมที่จะฉีกสัญญาที่เรียกว่า contract อยู่เสมอ แต่ถ้าเรามี commitment ซะก่อนเลยเนี่ย commitment เนี่ยมันจะควบคุม contract เอง มันจะควบคุมสัญญาที่เหลือ และสัญญาที่เหลือเนี่ยมันจะแทบจะไม่ต้องใช้อะถ้าเรามี commitment ซะก่อนแล้ว มันจะถูกใช้โดยคนอื่นไม่ใช่เราสองคน เช่น สมมุติว่าเราจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยมันจะถูกใช้โดยทายาทโดยธรรมหรืออะไรที่เหลือทั้งหลาย เขาจะใช้ contract ของเรา แต่เราสองคนเนี่ยไม่ต้องใช้ contract หรอก เราใช้ commitment ก็อยู่กันได้ใช่ไหมครับนะอันนั้นก็คือตัวแรก ผมว่าเราเข้าเรื่องกันดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเกริ่นตอนแรกเนี่ยก็จะหมดไปครึ่งชั่วโมง <laughs> งั้นเข้าเรื่องเลยก็คือการที่1 commitment นะครับ ขอใช้ภาษาไทยง่ายๆว่ายืนหยัดแล้วกันนะครับนะ เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่า เราอ่านด้วยกันนะครับในปัญญาจารย์บทที่ 9 ข้อ 9 1 2 3 เจ้าจงชื่นชมยินดีในชีวิตกับภรรยาซึ่งเจ้ารักตลอดชีวิตอนิจจังที่ได้ประทานให้แก่เจ้าภายใต้ดวงอาทิตย์ ตลอดวันเวลาอนิจจังของเจ้า เพราะว่านั่นเป็นรางวัลสำหรับชีวิต และสำหรับการตรากตรำของเจ้า ซึ่งเจ้าได้ตรากตรำภายใต้ดวงอาทิตย์นะ พระคัมภีร์ใช้คำพูดที่เป็นปริศนานิดนึงเพราะว่าเป็นบทกลอนคำว่าตรากตรำภายใต้ดวงอาทิตย์เนี่ยหมายความว่ามันมีแค่ชีวิตนี้ชีวิตเดียว และความสัมพันธ์นี้ในคำสอนของพระคัมภีร์มันมีแค่ครั้งเดียว นั่นเป็นคำตอบที่บอกว่าเป็นคริสเตียนหย่าได้ไหมไม่ได้ครับเราไม่สนับสนุนการหย่าร้าง แล้วก็เราไม่ได้เปิดช่องในการที่จะบอกว่าเป็นคริสเตียนหย่าได้ จริงๆแล้วมันไม่ได้ แต่มันก็มีกรณีที่จำเป็น อันนี้เข้าใจได้ เรารู้อยู่แต่วันนี้เราไม่ไปพูดเรื่องกรณีจำเป็นที่มันต้องเกิดขึ้น เรื่องความปลอดภัยเรื่องนั่นนี่โน่นที่มันอาจจะเป็นข้อยกเว้นซึ่งน้อยมาก แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยคริสเตียนเนี่ยเราไม่เคยให้คำปรึกษาหรือบอกว่าวิธีการหย่าคืออะไร มันไม่มีนะมันเกิดขึ้นโดยความจำใจหรือความจำเป็นเท่านั้น แต่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงผูกพันพวกเขาไว้แล้วเนี่ยพระเจ้าอยากจะเห็นเขาสร้างครอบครัวที่มีความสุข และพระเจ้าอยากจะเห็นพวกเขาเนี่ยใช้แนวทางที่เหมาะสมถูกต้องในการที่แก้ปัญหามากกว่าเพียงแค่การเดิน ถอยห่างออกมาจากกันและกันใช่ไหมครับเพราะว่าต่อให้เกิดการหย่าร้างจริงบางทีปัญหามันก็ไม่ได้แก้ไข และบางทีมันอาจจะแย่ไปกว่าเดิม เพราะว่าทุกๆวันทุกๆคืน คนที่เขาหย่าร้างกันเขาก็บอกผมว่ามันก็ยังลืมไม่ได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็ยังเจ็บปวดแล้วก็หลอกหลอนอยู่ในชีวิตของเขาอยู่ แม้ว่าเขาอาจจะต้องอยู่ในสภาพนั้นด้วยความจำใจก็ตามใช่ไหมครับนะดังนั้นเรากลับมาสู่สิ่งที่เป็นสิ่งที่เรายังทำได้ในวันนี้ และเป็นสิ่งที่เราควรจะดำเนินต่อไป แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในการที่จะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า คุณพ่อคุณแม่รักกันเนี่ยในครอบครัวเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วลูกจะเติบโตขึ้นมาอย่างมั่นคงโดยปริยาย แต่ถ้าเรามัวแต่ไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องการเงินของครอบครัวเรื่องการดูแลสิ่งอื่นมากมายโดยไม่ได้กระชับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่ในที่สุดแล้วจะย้อนกลับมาทำลายสิ่งอื่นๆในชีวิตของเราไม่ว่าเรื่องการเงินไม่ว่าเรื่องการบริหารจัดการสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ราบรื่นเพราะมันขาดการไว้วางใจซึ่งกันและกันเพราะว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันดังนั้นอันที่หนึ่งคือ commit เมื่อเราตั้งใจที่จะอยู่กับใครแล้วเนี่ยเราต้องไม่ปันใจไปสู่คนอื่นหรือว่า หาโอกาสในการที่จะทำให้เกิดความไม่ซื่อสัตย์ต่อพวกเขาใช่ไหมครับนะ พระคัมภีร์ข้อต่อมาบอกครับบอกด้วยว่าส่วนบรรดาผู้หญิงสูงอายุก็เหมือนกันสอนพวกนางให้ประพฤติด้วยความนับถือไม่ใส่ร้ายไม่ติดเหล้าแต่เป็นผู้สอนสิ่งที่ดีงามเพื่ออบรมหญิงสาวให้รักสามีและก็บุตรของพวกตนนะครับอันนั้นอันที่หนึ่งครับ commit มีความซื่อสัตย์ต่อความสัมพันธ์มีความยืนหยัดต่อสิ่งที่ ต่อบุคคลที่เราได้ประกาศว่าเราจะอยู่ด้วยกันกับเขา ช่วงที่ผ่านมาเนี้ยพอดีว่าผมเองก็ ทำพิธีสมรสบ่อยเดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะทำพิธีสมรสอีกแล้วนะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ พูดเสมอในพิธีสมรสนะครับใน6 เดือนนี้มี8คู่ ขอบคุณมากที่เป็นหนึ่งในนั้น นะครับก็สิ่งหนึ่งที่พูดอยู่เสมอในพิธีสมรสก็คือว่าการที่เราเข้าสู่พิธีสมรสเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราประกาศว่าวันนี้เรารู้สึก รักกันและกัน แต่มันเป็นการประกาศว่าในวันข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม เราจะไม่ทอดทิ้งกันและกัน เพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ความรักของเราเนี่ยมันจะไม่ตั้งอยู่บนความรู้สึกอีกต่อไปเมื่อเราเข้าสู่พิธีสมรสและปฏิญาณต่อกันและกันเนี่ยความรักของเรามันจะตั้งอยู่บนคำปฏิญาณของเรา ความรู้สึกมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ด้านล่างและ ความปฏิญาณและความคอมมิตเมนต์คำสัญญาที่มีต่อกันและกันมันจะอยู่ด้านบน ความรู้สึกมันซนครับบางทีมันก็วิ่งไปวิ่งมามันก็หนีหายไปได้แต่ถ้าคำปฏิญาณยังมีอยู่คำปฏิญาณมีความมีวุฒิภาวะมากกว่ามันจะหาความรู้สึกนั้นเจอและดึงสิ่งเหล่านั้นกลับมาได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีคอมมิตเมนต์นะครับ ประการต่อมาครับอยู่ด้วยกันเป็นมิตรก็คือการ submit นะครับภาษาไทยผมใช้คำว่ายินยอมแล้วกันนะ submit หมายความว่าการที่เรายอมฟังกันและกัน ในพระคัมภีร์สอนงี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของ submission หรือว่าการ submit เนี่ยนะฮะก็คือ เราอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3มีสติสัมปชัญญะเป็นคนบริสุทธิ์ดูแลบ้านเรือนอย่างดีมีความเมตตาและเชื่อฟังสามีของตนเพื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ถูกดูหมิ่น อันนี้กำลังพูดถึงพฤติกรรมที่ดีของคู่สมรสในกรณีนี้กำลังพูดถึงภรรยาเพราะว่าพูดถึงเรื่องของการที่เราจะยอมฟังกันและกันหลายครั้งที่เดียวมีคนถามว่าทำไมผู้หญิงต้องยอมฟังผู้ชายอย่างเดียวผมบอกไม่ใช่แบบนั้นในด้านหนึ่งเนี่ยผู้ชายก็ต้องรักผู้หญิงคำว่ารักนี่มากกว่ายอมฟังอีกนะใช่ไหมเพราะรักเนี่ยคือยอมฟังแล้วทำตามด้วย <laughs> ผู้หญิงอาจจะยอมฟังอย่างเดียวแต่ผู้ชายเนี่ยต้องรักแล้วก็ปฏิบัติดูแลเอาใจใส่ปกป้องด้วยนะครับ ทำไมมันเป็นเรื่องยากที่ผู้หญิงยอมฟังผู้ชาย ตามประสบการณ์ผมบอกได้เลยนะถ้าผมเป็นผู้หญิงผมก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะฟังผู้ชายเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ชายเติบโตมาด้วยความรู้สึกที่กล้าได้กล้าเสียคือโดยสรีระของเขาเมื่อเปรียบเทียบกับผู้หญิงเนี่ย เขาก็จะเอาตัวรอดจากภยันตรายได้มากกว่าได้ง่ายกว่าในช่วงเวลาที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ผ่านช่วงวัยเด็กมาปั๊บเนี่ยนะครับสรีระของเราก็จะแตกต่างกันในแง่ที่ว่าผู้ชายก็จะบึกบึนอดทนฟันฝ่าอะไรได้ง่ายกว่าทำให้เขาโดยธรรมชาติก็มักจะมีความระมัดระวังน้อยกว่าเพราะมันจะระมัดระวังมากทำไมเพราะว่าฉันทำได้ฉันผ่านได้ฉันกระโดดข้ามได้ฉันเร็วกว่าฉันอะไรกว่ามันก็เลยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นส่วนผู้หญิงนี่ก็อาจจะเอาฉันไปได้ช้ากว่าฉันกระโดดข้ามได้ไม่ไกลเท่าเธอทุกอย่างมันก็ต้องระวังไปหมดใช่ไหมครับความระมัดระวังมันทำให้เกิดความรอบคอบโดยปริยายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาดูเหมือนว่าเมื่อเติบโตมาคู่กันในช่วงวัยรุ่นเนี่ยผู้หญิงก็มักจะมีวุฒิภาวะสูงกว่าอันเนื่องมาจากความระมัดระวังที่เกิดจากความจำกัดในชีวิตเนี่ยที่มีมากกว่าไปด้วย ผลที่ตามมาคืออะไร ทำให้ผู้ชายในสายตาของผู้หญิงเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยระมัดระวังทำอะไรเล่นเล่อเห็นอะไรเล่นไปหมดเป็นเกมไปหมดเลย จริงไหมครับ จริง <laughs> ฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พระคัมภีร์ต้องกำชับว่าผู้หญิงใจเย็นยอมฟังเขาก่อน เขามีศักยภาพที่คุณสามารถจะเข้าไปปลดล็อกศักยภาพนั้นได้อย่าไปดูถูกเขาว่าเขาขี้เล่นเขาอะไรไปหมดเขาว่าขี้เล่นจริงแต่ว่าในเวลาเดียวกันเขามีศักยภาพที่รอใครสักคนหนึ่งจะมาปลดด้วยหัวใจของคนคนนั้น ออกจากสิ่งนั้นที่ทำให้เขาฉลาดยิ่งขึ้นทำให้เขามีความระมัดระวังมากขึ้นทำให้เขาสามารถจะพัฒนาชีวิตได้ มีวุฒิภาวะสูงขึ้นขอเพียงแค่คุณไม่เข้าไปแล้วก็ดูถูกดูหมิ่นหรือว่า เห็นเขาเป็นเพียงแค่คนที่ฉลาดน้อยกว่าแต่คุณยินดีที่จะเข้าไปแล้วก็ยอมเขาแทนที่จะให้คำแนะนำโดยตรงอาจจะตั้งคำถามถามเขาว่า มีทางเลือกอื่นอีกไหม <laughs> มีสิ่งที่เราจะไปได้ ทางที่สองไหมมีอะไรอีกไหมที่คุณสามารถจะตัดสินใจได้กระตุ้นเขายอมฟังเขาและกระตุ้นเขาให้เขาได้คิดเหมือนที่คุณคิดแทนที่จะไปโมโหเขาแทนที่จะไปหงุดหงิดเขาว่าทำไมไม่คิดอย่างฉัน คุณก็เป็นมนุษย์ฉันก็เป็นมนุษย์ไม่มันเป็นมนุษย์คนละแบบกันแล้วเติบโตมาคนละอย่างฮอร์โมนก็แตกต่างกันไอ้สภาพแวดล้อมที่เติบโตมาก็แตกต่างกันอันนั้นความอดทนของเราที่เป็นผู้หญิงเนี่ยในการที่เราจะยอมฟังเนี่ยจะทำให้เขาเองสามารถที่จะพัฒนาชีวิตไปควบคู่กับเราได้และที่สำคัญครับผมจะบอกเลยครับว่าในที่สุดแล้ว คุณจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป ทุกวันนี้ที่คุณเหนื่อยเนี่ยเพราะว่าคุณรำคาญแล้วก็คุณเห็นว่าเขาตัดสินใจช้าหรือตัดสินใจไม่ฉลาดคุณก็เลยเอามาตัดสินใจเองทั้งหมด มันทำให้คุณเหนื่อย แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่อยู่เขายอมฟังเขาบ้างจนกระทั่งเขาฝึกฝนที่จะตัดสินใจ และเติบโตขึ้นมามีวุฒิภาวะ อีกหน่อยเขาจะตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้น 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 แล้วคุณก็จะไม่เหนื่อยอีกต่อไป เพราะเขาเริ่มจะตัดสินใจเฉียบคมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น แต่จุดเริ่มต้นมันต้องเริ่มจากการที่คุณยอมฟังในบางครั้ง คือมันก็มีบางเรื่องแหละที่ยอมไม่ได้ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายเราไม่ยอมหรอก ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในตอนสุดท้าย แต่บางเรื่องเนี่ยถ้ามันไม่ผิดศีลธรรมไม่ได้ผิดกฎหมาย ลองยอมดูสิครับ แล้วคุณจะพบว่าเขามีความมั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจ เขามีความมั่นใจมากขึ้นในการจะ รับบทบาทของการเป็นผู้นำเพราะพระเจ้าประทานบทบาทนั้นให้ ผู้นำไม่ใช่ผู้ข่มเหงนะ แต่เป็นผู้นำคือผู้ที่เสียสละที่ต้องคิดมากกว่า นอนดึกกว่า วางแผนมากกว่า ทุ่มเทมากกว่า เพื่อจะปกป้องชีวิตของผู้ที่ตามเขาอยู่ และพระเจ้าประทานบทบาทที่สำคัญนี้ให้กับคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวคือผู้ชาย ไม่ใช่เพื่อที่จะสั่งให้ทำแต่เพื่อที่จะ รับผิดชอบภาระที่หนักกว่าผู้หญิงในการที่จะนำครอบครัวของเขา และเขาควรจะกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาและรับหน้าที่นี้ได้แล้วนะโดยที่มีผู้หญิงเป็นคนที่ให้กำลังใจเขาว่าฉันมั่นใจว่าคุณนำได้ และฉันจะช่วยให้คุณนำนะครับนะ นำไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นหัวหน้า แต่นำแปลว่าจะต้องรับบทบาทที่หนักกว่า นะครับ เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 21 22 บอกต่อมาว่าจงยอมฟัง กันและกัน ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงฟังผู้ชายเท่านั้น แต่ยอมฟังกันและกันด้วย เนื่องจากความยำเกรงพระคริสต์ไม่ใช่ความยำเกรงกันและกันใช่ไหมครับ ยอมฟังกันและกันเพราะเห็นแก่พระคริสต์ที่บอกให้คุณยอมฟังกันและกัน ส่วนภรรยาจงยอมเชื่อฟังสามีของตนเหมือนยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า คืออันนี้ก็กลับมาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งว่าในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายินดีที่จะลดอีโก้ของกันและกันลงเนี่ยเราก็จะได้สิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดจากความไว้วางใจแล้วก็รู้สึกให้เกียรติต่อกันและกันมากยิ่งขึ้น อันนั้นก็คือมิตรที่3ครับ submit นะมิตรที่1อะไรนะครับ commit นะครับยืนหยัดในความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันนะมิตรที่2คืออะไรครับ submit นะครับก็ยอมฟังกันและกัน มิตรที่3ครับก็คือการที่เราจะ permit นะปกติ permit แปลว่าอนุญาตนะครับแต่ในเวลานี้ผมขอใช้ในเซนส์หรือในความรู้สึกของการที่เราจะยกย่องหรือว่าอนุญาตให้เขาเป็นบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาเชื่อมั่นว่าพระเจ้าเรียกให้เขาเป็น บางครั้งบางคราวมันอาจจะไม่ได้ตรงกับใจของเรา แต่ถ้าเขามั่นใจว่าพระเจ้าเรียกเขาเป็น เขาเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้ หน้าที่ของคู่สมรสหรือคนที่เป็นคู่ชีวิตเนี่ยก็คือการที่เราจะ permit เขา ยอมปล่อยให้เขาเป็นในสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเขาอย่างแท้จริง พระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 ข้อ 12 พูดแบบนี้เกี่ยวกับคู่สมรสที่ดีคือ เธอนำสิ่งที่ดีมาให้เขาไม่นำสิ่งร้ายตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเธอ นั่นคือเธอ permit เธออนุญาตให้เขาเป็นในสิ่งนั้น เธอรู้ว่าบางทีสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้ รายได้ของครอบครัว ลดลงไปบ้างแต่ไม่ถึงกับขั้นที่ขาดแคลนจนกระทั่งอยู่กันไม่ได้เอาอันนี้ก็ไม่ต้องติดแตกเกินไปมันก็ต้องอยู่ได้กินได้ด้วยแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็สามารถที่จะเป็นตัวตนของเขาได้มากยิ่งขึ้นฉันก็จะอดทนอยู่กับเธอต่อไปเพราะฉันมี commitment ฉันยอม submit เธอและฉันก็จะ permit เธอให้เธอได้เป็นในสิ่งที่ฉันมั่นใจว่าพระเจ้าเรียกให้เธอเป็น นั่นคือความซื่อสัตย์ที่แท้จริงความ มุ่งมั่นที่แท้จริงที่คู่สมรสมีต่อกันและกันไม่ว่าจะร่ำรวยยิ่งขึ้นหรือยากจนลงอ้าวเราก็สัญญาแล้วพอถึงเวลายากจนลงจริงๆไม่ยอมอยู่ที่ความยากจนซะแล้วนะครับนะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละบางครั้งมันอาจจะต้องอดทนหน่อยอันนี้พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวเพราะว่าเราก็รู้ว่าคือผมอยู่ในอาชีพที่ไม่ได้ นะครับพี่น้องคงเข้าใจ ตั้งแต่เริ่มต้นมาผมสอนหนังสือมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะซึ่งก็มีเกียรติแต่ก็ไม่ค่อยจะมี ทรัพย์สินมากนักจะบอกว่าไม่มีกินก็ยังไงอยู่ <laughs> มันก็มีกินแต่ว่าไม่ค่อยมีของหรูๆกินแต่ว่าเราชื่นใจในสิ่งที่เราทำและเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันคือตัวตนของเราคู่สมรสของเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนสิ่งนี้แล้วก็แทนที่เราจะมองว่าทำไงดีที่เราจะมีรายได้มากขึ้นเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงใหม่ว่าเมื่อเราเป็นสิ่งที่เราเป็นแล้วเนี่ยทำไงดีที่เราจะมีรายจ่ายน้อยลง บางทีรายได้มากขึ้นก็ไม่ได้รับประกันว่าครอบครัวจะมีความมั่นคงเสมอไปถ้ารายจ่ายมันวิ่งตามรายได้ทันใช่ไหมครับนะเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่รายจ่ายของเราจะเหมาะสมกับรายได้ของเรา มากยิ่งขึ้นและความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นเมื่อสองสิ่งนี้มันอยู่ในจุดที่สมดุลต่อกันและกันไม่มาวิ่งแซงไม่ใช่ให้ด้านหลังมาวิ่งแซงให้ไม่ให้รายจ่ายมาวิ่งแซงรายได้เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นรายได้เท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกจริงไหมครับนะเคยเจอไหมคนที่ได้รับเงินเดือนเป็นแสนแล้วยังบ่นว่ารายได้ไม่พอเพราะอะไรครับไม่ใช่เพราะรายได้น้อยแต่เพราะว่า บริหารรายจ่ายไม่เป็นนะฮะดังนั้นการที่เราจะ permit เขาเนี่ยบางทีมันก็ต้องเสียสละเรื่องของ รายได้เรื่องของเวลาเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะ ต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตบางเรื่องบางแห่งหรือแม้กระทั่งเรื่องการย้ายที่อยู่อาศัยนะฮะเราก็ต้องคุยกันอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะต้องตามเขาคนเดียวหรือตามเราคนเดียวทั้งสองคนจะต้องหาจุดสมดุลที่ว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้คุณเป็นและอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ฉันเป็นหาจุดตรงนี้ให้ได้และ permit กันและกันในการที่จะอยู่ กันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้า ในพระธรรมกิจการบทที่18ข้อ18พูดถึงตัวอย่างของคู่สมรสคู่หนึ่งที่ permit กันและกันในการที่จะรับใช้พระเจ้าแล้วก็เป็นในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เขาเป็นนะครับพูดถึงเปาโลพักอยู่ที่นั่นอีกหลายวันในอัครทูตนะครับอยู่ที่นั่นหลายวันแล้วท่านจึงลาพวกพี่น้องเนี่ยไปยังแคว้นซีเรียอันนี้คนคนหนึ่งและปริซิลากับอาควิลาก็ไปด้วย ที่ผมขีดเส้นใต้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องสังเกตตรงที่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย โดยปกติแล้วผู้ชายมักจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อปริซิลาซึ่งเป็นชื่อของผู้หญิง มาก่อนแล้วเราจะพบว่าเกือบจะทุกครั้งเลยเวลาที่ครอบครัวนี้เนี่ยถูกพูดถึงเนี่ยชื่อของผู้หญิงเอามาก่อนปริซิลาและอาควิลาปริซิลาและอาควิลา อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเวลาพูดถึงพันธกิจการรับใช้เนี่ยดูเหมือนว่า ภรรยาของครอบครัวนี้จะมีบทบาทมากกว่าสามี แต่สามีไม่ได้คิดอิจฉาหรือว่ารู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงทำไมเธอมานำแต่เขา permit ภรรยาของเขาที่จะมีส่วนร่วมภรรยาเขาที่จะใช้ของประทานที่เธอมีเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วก็อวยพระพรคนอื่น จากสิ่งที่เธอเป็น โดยไม่ต้องมองว่าโอ๊ยคนอื่นเขาจะคิดว่าฉันเป็นยังไงเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วไม่ได้เป็นผู้นำไม่สำคัญสำคัญคือฉันรักเธอแล้วฉันอยากจะเห็นเธอก้าวหน้า ฉันจึง permit ให้เธอเป็นในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เธอเป็น อันนั้นคือประมาณว่าไอ้ความหมายของคำว่า permit อยู่กันด้วยกันเป็นมิตรสุดท้ายครับก็คือ limit ด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ยินยอมแต่ว่าต้องยับยั้งในบางเรื่องด้วยในชีวิตของเขานะครับ อันที่หนึ่งอะไรนะครับ commit อันที่สองอะไรนะครับ submit นะฮะแล้วก็อันที่สามคืออะไรครับ permit แล้วสุดท้ายคือต้อง limit กันและกันด้วย ยับยั้งเวลาที่เขาทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ใช่permit permit อย่างเดียว มันก็จะไปไม่มีขอบเขตอะไรเลย เราต้องวาดเส้นขอบเขตให้ชัดเจนด้วยว่าเราไปได้ไกลขนาดไหน ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยคือในตอนที่เขาตรึงพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับ คนที่ตรึงพระเยซูคริสต์เนี่ยคนที่มีอำนาจในการตรึงเนี่ยนะก็คือคนที่ชื่อว่าปีลาตปีลาตเนี่ยเป็นผู้ว่าราชการเมืองเยรูซาเล็มที่ส่งมาโดยอาณาจักรโรมซึ่งปกครองอยู่ในเวลานั้นนะครับนะปีลาตเนี่ยกำลังจะตัดสินให้พระเยซูคริสต์เนี่ยถูกประหารชีวิตด้วยการถูกตรึงกางเขน ปรากฏว่าภรรยาของปีลาตครับก็มาบอกกับปีลาตในเวลานั้นบอกว่าอย่าพัวพันกับเรื่องของคนชอบธรรมคนนั้นเลย เพราะว่าวันนี้ดิฉันไม่ค่อยสบายใจเนื่องด้วยความฝันเกี่ยวกับคนคนนี้ คือเนื่องจากภรรยาของปีลาตไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นคริสเตียนพระเจ้าอาจจะตรัสกับเธอผ่านทางความฝัน เนื่องจากเธอไม่รู้ไม่มีช่องทางอื่นที่จะคุยกับเธอ แล้วเธอก็รู้สึกว่า พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วก็เราไม่ควรจะไปยุ่งด้วยในแง่ที่ว่าไปปรักปรำพระองค์หรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับพระองค์ ถ้าปีลาตฟังภรรยานะเหตุการณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ว่าปีลาตไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ แน่นอนว่ายังไงยังไงพระเยซูคริสต์ก็คงจะตายแทนความบาปของเราแน่ แต่ที่แน่ๆคือปีลาตจะไม่ต้องอยู่ในสภาพของการที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการทำผิดเหล่านั้นนะอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกหัวข้อหนึ่งแต่ที่แน่ๆก็คือว่าตอนนี้เนี่ยภรรยาของปีลาต กำลัง limit หรือว่าบอกปีลาตว่าอันนี้มันไม่ควรทำนะเธอเราอย่าทำเลย วันนี้มีอะไรบ้างด้วยความรักเนี่ยที่เรากำลังคุยกับคู่สมรสของเรา แต่แน่นอนว่านะครับความจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดไม่ยากหรอก ถ้าเกิดว่าเราสนิทกัน แต่คำถามก็คือว่าพูดออกไปแล้วเนี่ย มันได้ประโยชน์หรือว่ามันเจ็บช้ำใช่ไหมครับ เราเลือกพูดได้ทั้งจังหวะเวลาของการพูดและวิธีการที่เราใช้ในการพูด ทั้งจังหวะเวลาและวิธีการที่เราใช้เนี่ยเขาเรียกว่าพูดโดยอาศัยความรัก คนที่พูดความจริงโดยไม่อาศัยความรักเนี่ยมีเยอะแยะไปหมด เดินไปไหนมาไหนก็ได้ยินเขาพูดความจริงตลอด แต่ความจริงของเขาเนี่ยมันช่างบาดหูบาดใจบาดชีวิตเหลือเกินนะตลอดเวลาเขาภูมิใจกับการที่เขาเป็นคนพูดความจริง และเขาก็พูดกับคนอื่นเสมอว่าผมเป็นคนอย่างนี้แหละฉันเป็นคนอย่างนี้แหละฉันเป็นคนพูดตรงๆอย่างนี้แหละ ผมว่าไม่จริงหรอกคุณไม่ได้เป็นคนพูดตรงๆ คุณเป็นแค่คนพูดแรงๆ <laughs> เพราะว่าคนพูดตรงๆเนี่ยกับคนพูดแรงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้อง คนที่พูดตรงๆเป็นเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดแรงๆก็ได้ มีคนมากมายที่พูดตรงๆ แต่ไม่เคยพูดแรงๆเลยก็มีใช่ไหมครับนะพี่น้องคิดว่าผมเป็นคนพูดตรงๆไหมครับ <laughs> ผมเคยตะคอกใส่พี่น้องไหมครับมันไม่จำเป็นใช่ไหมที่เราจะต้องพูดแรงๆใส่กันและกันในขณะที่เราพูดตรงๆอยู่ได้นะครับพระคัมภีร์พูดกับเราเสมอว่าเราควรจะเป็นคนพูดความจริงแต่ต้องพูดด้วยใจรัก limit มีแน่แต่ต้อง limit ด้วยความรักด้วยที่มีต่อกันและกัน นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกนะครับ4อย่างนะฮะ commit นะครับ submit แล้วก็ permit สุดท้ายก็ limit นะครับสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรทำก็คือกฎให้มิดนะฮะอันนั้นก็ไม่ควรทำแน่นอนนะฮะ4มิตรนี้ก็พอแล้วครับนะขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงโปรดประทาน ครอบครัวแต่ละครอบครัวที่พระองค์ได้ทรงโปรดอวยพรขอให้ ครอบครัวแต่ละครอบครัวที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับการอวยพรจากพระองค์หรือคนที่กำลังจะมีครอบครัวนั้นได้รับการอวยพรจากพระองค์ ปัญหาครอบครัวจะได้รับการแก้ไข ความสุขความชื่นบานในชีวิตครอบครัวจะกลับมาและอวยพรสิ่งอื่นๆในชีวิตทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องความมั่นคงและสิ่งอื่นๆที่จะตามมาอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรที่พวกข้าพระองค์จะเรียนรู้จากความรักของพระองค์ผ่านทางความรักที่มีต่อกันและกันในครอบครัวอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรในการเข้าสู่ที่ทำงานครับพี่น้องสวัสดีครับ